สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่การนมัสการขอบคุณพระเจ้าในรอบเช้าวันนี้นะครับ กับครอบครัว Khaohinsorn ของเรานะครับ ต้อนรับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาอยู่ร่วมกันแล้วผ่านทางไลฟ์ของคริสตจักรด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ในเช้าวันนี้พระเจ้าที่เรามาเข้าเฝ้าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ผมอยากจะให้เราที่จะมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยการที่จะให้ทุกคนได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เห็นถึงการจัดเตรียมซึ่งพระองค์ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในชีวิตของเรานะครับ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ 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 ร้องสรรเสริญพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระนามเหนือนามใดๆ พระนามเหนือนามใดๆ พระองค์ควรรับการสรรเสริญ สุดใจข้าร้องว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระนามเหนือนามใดๆ พระนามเหนือนามใดๆ พระองค์ควรรับการส รรเสริญ สุดใจข้าร้องว่าพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระนามเหนือนามใดๆพระนามเหนือนามใดๆพระองค์ควรรับการสรรเสริญ สุดใจข้าร้องว่าพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระนามเหนือนามใดๆ พระนามเหนือนามใดๆพระองค์ควรรับการสรรเสริญ สุดใจข้าร้องว่าพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ สุดใจข้าร้อง สุดใจข้าร้องว่าพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมีและพระองค์ทรงเป็น เยโฮวายิเรหมายถึงการที่พระองค์ทรงจัดเตรียมทุกอย่างให้กับเรา พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่ชีวิตของเราจะเต็มล้นด้วยความรักความเมตตาของพระองค์ ให้เราได้อิ่ม อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ให้เราได้พบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการคือพระองค์ ผู้เป็นความรอดและความช่วยเหลือของเรา พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์อีกครั้งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้ เรารอคอยใครไหมครับ ถ้าเราเป็นผู้รอคอยเราจะได้อิ่มหนำโดยพระคุณและความรักของพระเจ้า อาเมนไหม อาเมน ร้องเพลงนี้ด้วยกันครับ ผู้รอคอย ผู้ใดหิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ที่ไร้จุดหมาย ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ที่เคยเคยพลาดพลั้ง ได้เริ่มต้นใหม่เป็นความช่วยเหลือ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทาง พระองค์เสริมกำลัง พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัยผู้ที่หิวกระหาย ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้ง ได้เริ่มต้นใหม่เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทาง พระองค์เสริมกำลัง พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้า องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ผู้ที่เฝ้ารอผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย วันนี้เรามีอะไรในชีวิตของเราที่รู้สึกเหนื่อยและหนักอยู่ไหมครับ พระเยซูบอกว่าผู้ใดที่ลำบากเหน็ดเหนื่อยจงมาหาเรา เราจะให้ผู้นั้นหายเหนื่อย และเป็นสุข เวลาที่เราอยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้ามีแต่ความชื่นชมยินดีอาเมนไหม
อาเมน
เพราะความเหนื่อยล้าความหนักเหล่านั้นพระเจ้าได้เอาออกไปจากชีวิตของเราแล้วอาเมน ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยครับ ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงเข้ามาหาพระเยซู พระองค์จะให้เราหายเหนื่อยและเป็นสุข จงมอบชีวิตแด่พระองค์ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อย ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงเข้ามาหาพระเยซู พระองค์จะให้เราหายเหนื่อยและเป็นสุข จงมอบชีวิตแด่พระองค์ พระองค์จะเสริมกำลังของเรา พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้เข้มแข็งในหาพระองค์เราจะเดินไป และจะไม่เหน็ดเหนื่อย พระองค์จะเสริมกำลัง จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้เต็มล้นอยู่ในพระวิญญาณเราจะบินไป เหมือนนกอินทรีผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อย ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงเข้ามาหาพระเย ซู พระองค์จะให้เราหายเหนื่อยล้าเป็นสุข จงมอบชีวิตแด่พระองค์ พระองค์จะเสริมกำลัง พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้เข้มแข็งในหัตถ์พระองค์ เราจะเดินไป และจะไม่เหน็ดเหนื่อย พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้เต็มล้นอยู่ในพระวิญญาณ เราจะบินไป เหมือนนกอินทรีพระองค์จะเสริมกำลัง พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้เข้มแข็งในหัตถ์พระองค์ เราจะเดินไป และจะไม่เหน็ดเหนื่อย พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้เต็มล้นอยู่ในพระวิญญาณ เราจะบินไป เหมือนนกอินทรีพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเรา พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไป ริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณ ของเรา พระเจ้านำเราก้าวไป พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา เจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระนามเหนือนามใดๆ พระนามเหนือนามใดๆ พระองค์ควรรับการสรรเสริญ สุดใจข้าร้องว่าพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่พระนามเหนือนามใดๆพระนามเหนือนามใดๆพระองค์ควรรับการสรรเสริญ สุดใจข้าขอร้องว่าพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ พระบิดาเจ้าขอให้ทุกสายตาในโลกนี้จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงกระทำผ่านทางชีวิตของเราทุกคนด้วย อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน